ก็โอเคนะว่าการสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมธนัทอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมรอห่างหายจากการทำคลิปสุ่มมานานนะครับผมผมจะกลับมา comeback แล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มหน้ากากตัวนี้นะครับ เป็นหน้ากากในตู้ EVO นะครับผมผมอยากได้มากๆเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นหน้ากากตัวนี้นะครับผมคือผมไปสุ่ม มา 20 ใบครับผมได้โทเค็นมันไม่ออกนะครับผมก็เลยจะมาสุ่มให้ทุกคนดูครับว่าเราจะเกลือ ถ้าใครอยากเห็น คลิปที่ผมสุ่มเนี่ยผมขึ้นไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะหมดกันกี่เพชรนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 2,400 เพชรนะครับผม มาดูนะครับว่าเราจะหมดกันกี่เพชรนะครับ กับหน้ากากอันเดียวนะครับผมจะเอาแค่สีฟ้านะอยากได้ เนี่ยฟิล์มเขียวแค่อันนึงนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผม ไปกันเลยนะครับ กดไป60เพชรก่อนนะครับ คือมันเกลือมากเลยนะครับคุณผู้ชม ที่ผมสุ่มนี่เกลือ มันจะชอบลงแค่เนี่ยแล้วก็อีกอันนึงก็คือตังนะครับจะชอบลง2อันนี้เลย เป็นที่อะไรไม่รู้นะครับ แอปกดไป240 270ไปเลย โอ้โหดูดิ โอ้โหเป็นไงครับ เฮ้ย อะไรเกลือขนาดนี้เหรอวะ ก็ดูเอานะครับผม GM ครับ คือก็เกลือเกินนะครับ เฮ้ยคือมันเกลือจริงนะคุณผู้ชมไม่ได้เกลือเล่นๆนะมันเกลือจริงกันเนี่ย ดีไม่ดีทำเป็นเล่นๆเนี่ย2,000หมดเลยเนี่ย ยาวไปก่อน ทำเป็นเล่นนะครับ เฮ้ยออกแล้วนะครับเฮ้ยออกสองอัน ที่จะออกสองอัน เอ้า เอียงวะ งงจัดเลย โอเคครับเราก็สมมติมันก็ออกมา2อันเลย บทจะออกก็ออกตั้ง2อันนะครับ เอาสีม่วงดีป่ะวะ สีม่วงหรือสีฟ้าวะคุณผู้ชม ผมเอา2สีดีกว่าไว้ตัดสินใจละผมเอาทั้ง2สีนี้ดีกว่าวะ ปึ๊บ แลกมาเลย
Ay,
เจ็ด ครั้ง
she's the one cause problems, and I ain't been one for the drama. Baby. Fuck all the fighting at the mall up. Let her cash out, blow it all, that's my baby. Take a flight if you wanna. She gon' fuck me cause that Dolce Gabbana, my fragrance.
นี่ก็ได้เยอะเราไม่2 สีไป เลย
You cannot be my mama, but you'll get whatever you want, just be patient.
สวย
I ain't wanna fall in love with it. Hit it, pass it back when I'm
ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หมด
Up, I might end up cuffing it on, on, on.
600 กว่า เพชรนะครับ
Got me hooked, she a drug with it.
สำหรับใครที่อยาก
I keep running back till the baby, she a plug with it, on, on.
ดูคลิปที่ผมจะสุ่มมารับ เกลือนะครับผมเดี๋ยวผม ทิ้งให้
And she end up a dub with it.
ผมทำต่อ
I'ma go ghost in a rave for my niggas in LA.
คลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้
Just remember, little baby, you need me.
ครับผมขอตัว ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม
And I don't need you, got a bad little bitch, I can
ตัดเร็วไปเร็วครับ พอดีมันตัดเร็วเกิน
I'm the leader of the pack.
fly out from Fiji. And she love me too.
ไปแล้วนะครับผมถ้า
Got ass from mama and she way less needy.
ใครอยากให้ผม สุ่มอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม
My pillows smell like her perfume.
เพชรเหลือ 1,700 ถ้าเติมไปอีกได้ก็จะเติมนะครับผม
And you won't go fuck a nigga to get even. It's okay, that's cool. At the end of the day, just remember you need me.
สำหรับคลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ จุ กรู
And I don't need you, got a bad little bitch, I can fly out from Fiji. And she love me too. Got ass from mama and she way less needy. My pillows smell like her perfume. And you